กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปทนะครับดำเนินการคัดเลือกเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะครับเพื่อยกให้เป็นเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตมีการคัดเลือกเครือข่ายองค์กร
ค่ะ อืม
ขับเคลื่อนมานะครับนะ นี่แหละครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยก็อยู่ระหว่างการรับสมัครหน่อยออมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราพูดคุยสองท่านนะแต่ว่าท่านนึงเนี่ยเคยได้รับรางวัลปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับวันนี้เราพูดคุยกับทางด้านของดรธรรมนูญคงรัตน์ครับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐนะครับสำนักงานปปทเขตแปดครับแล้วก็นางสาวนภัสสุมาโนครับผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าของรางวัลปีที่แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับก่อนอื่นยินดีกับ
ค่ะ
NBT ด้วยนะครับได้รับรางวัลปีที่แล้วนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากมาก
ครับ
นะฮะ
ไม่รู้ปีนี้เข้าเลยไหมนะเอ
เออนะครับ
อ
ไปที่ท่านผอ.ธรรมนูญก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เล่าถึงความเป็นมาของความสำคัญของโครงการและก็การเปิดรับสมัครคัดเลือกเครือข่ายต้นแบบป้องกันการเฝ้าระวังการทุจริตของปปทครับเป็นยังไงครับ
ครับก็เน้นย้ำครับว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศหน่วยงานภาครัฐที่เป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไม่ว่าจะเป็นสำนักงานปปท
อืม
สำนักงานปปชปปงปปปต่างๆเราก็พยายามมุ่งมั่นทำงานกันอย่างเต็มที่แต่ด้วยปัญหาค่อนข้างรุนแรงและผลกระทบทั่วประเทศเลยดังนั้นเนี่ยนะครับลำพังภาครัฐจึงไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งและแก้ไขแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากเครือข่ายภาคประชาสังคม
อืม อ๋อ
คำว่าเครือข่ายภาคประชาสังคมเนี่ยอาจจะรวมถึงเครือข่ายภาครัฐเครือข่ายภาคเอกชนและก็เครือข่ายภาคประชาชนด้วยที่จะเข้ามาเป็นพลังสำคัญในการร่วมไม้ร่วมมือกันในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะครับในเมื่อที่เราชวนเครือข่ายเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยถามว่า
อืม
อืม
เราทางปปทเองก็เลยอยากที่จะมีกิจกรรมที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเครือข่ายที่เข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้โดยการที่จะมอบรางวัลให้เป็นเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตครับ
อืม อืม อืม
อืมถือว่าถือว่าสำเร็จผลนะพอได้รางวัลมาแล้วก็รู้สึก
มีสองตัวนะ
ภาคภูมิใจเนาะ
ใจฟู
อืมนะครับ
ครับ
เออ
เรามีสองคำตรงนี้ต้องป้องกันและเฝ้าระวัง
ค่ะ
ครับ
ในเครือข่ายนี้มันทำหน้าที่สองอย่างนี้
ใช่ครับในมิติของการทำหน้าที่ของของเครือข่ายเนี่ยก็จะต้องต้องมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในมิติในเรื่องของการป้องกันเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมมี
อืม
ค่ะ
กระบวนการต่างๆในการที่จะพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือแล้วก็ในมิติของการเฝ้าระวังก็คือการแจ้งข้อมูลเบาะแสนะครับเข้ามาที่หน่วยงานตรวจสอบต่างๆรวมถึงมีกระบวนการในการจัดการเรื่องร้องเรียนต่างๆด้วยครับ
อืม เรียกว่ามีสองเกณฑ์
อืม
ครับ
ค่ะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าการดำเนินการของปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีหน่วยงานที่เข้าร่วมเยอะไหมคะ
ครับ ครับในการดำเนินการการมอบรางวัลเนี่ยครับทางสำนักงานปปทดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ
อืม
ในสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีถือว่าน่าจะมากกว่า
อืม
สองร้อย เครือข่ายและที่ได้รับรางวัลนะครับมุ่งไปที่ปี
อืมค่ะ
หกแปด นะปี หกแปด
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีเครือข่ายจำนวน เจ็ดสิบ เครือข่ายทั่วประเทศเลยก็เน้นย้ำก่อนนะครับว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ระดับประเทศก็คือเปิดโอกาสให้เครือข่ายทั่วประเทศเลยที่สมัครเข้ารับรางวัลนะครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเครือข่ายที่ได้รับรางวัลจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสิบ
อืม อืม
เครือข่าย
อืม
โดยใน เจ็ดสิบ เครือข่ายเนี่ยนะครับก็เป็นเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานปปทเขตแปดนะครับ
อืม
ค่ะ
เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนเนี่ยถึง
อืม
ยี่สิบเอ็ด เครือข่ายนะครับก็
โอ้เยอะเลยนะคะ
อืม
มีทั้งในเรื่องของเครือข่ายภาครัฐนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเครือข่ายสถาบันการศึกษานะครับเครือ
ครับ
อืม
ข่ายในมิติของหน่วยงานส่วนภูมิภาคอย่างเช่นสำนักงานคลังจังหวัดแล้วก็เครือข่ายของภาคประชาชนอย่างเช่น
ครับ อืม
คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดแล้วก็รวมถึงการรวมกลุ่มกันของเครือข่ายภาคประชาชนอื่นๆเช่นสภาองค์กรชุมชนหรือ
อืม ครับ
ภาคประชาชนที่รวมกันเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้และที่สำคัญนะเครือข่ายของสื่อมวลชนนะครับก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่สำคัญที่จะจะเป็นเอ่อเป็นองค์กรในการที่จะขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อ่า ครับ ครับเพราะฉะนั้นต้องไปถามทางด้านของสื่อมวลชนแล้วครับท่านผอ.ณภัทรครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสถานีโทรทัศน์ของเราเนาะได้ส่งผลงานเข้าร่วมคัดเลือกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับด้วยได้รางวัลมาด้วยครับผอ.ครับพูดถึงผลงานของของ NBT สุราษฎร์เราเนี่ยครับที่ที่ส่งเข้าประกวดครับทั้งสองส่วนที่ว่านี่ครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อ NBT สุราษฎร์ธานีนะคะถือว่าเป็นสื่อเดียว
ครับ
ที่ได้ได้รับรางวัลนี้นะคะในในปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ส่วนผลงานที่เราส่งเข้าประกวดเนี่ยก็ ตรงตามตัวชี้วัดของทางปปททุกทุกประการนะคะแต่ว่าที่เด่นๆเนี่ยเราจะไปเด่นในตัวชี้วัดที่สาม
ครับ ครับ
ในเรื่องของการถ่ายทอดและก็เผยแพร่องค์ความรู้ในการจัดทำสื่อนะคะก็แน่นอนเราเป็นสื่อสารมวลชนใช่ไหมคะเราเรามีบทบาทในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็สิ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเราผลิตตัวสปอตนะคะอย่างที่เห็นในหน้าจอนะคะเราเรา
อืม
ค่ะ
มีสปอตโทรทัศน์นะคะที่เกี่ยวกับการป้องกันและก็เฝ้าระวังการทุจริตเป็นจำนวนมากนะคะ
อืม
ครับ
ซึ่งในตัวชี้วัดอื่นๆเนี่ยที่เราส่งเข้าไปเนี่ยก็เป็นในเรื่องของบุคลากรอ่าอย่างท่านนี้เองนะคะท่านพิธีกรของเรานะคะก็
ครับ
ครับ
มีส่วนในการไปอยู่ในคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
อ่า
และ
ครับ
ครับ
ก็อีกหลายๆคณะที่เป็นคณะของในเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตนะคะและเรื่องขององค์กรเราเองเนี่ยเรามีการบทบาทในการสร้างความโปร่งใสในองค์กร
ครับ ครับ
มีการประชุมจัดประชุมในทุกๆเดือนนะคะเพื่อ ติดตามผลการดำเนินงานหรือว่าเรื่องของการติดตามเรื่องคนงานเงินซึ่งเรื่องเงินเนี่ยสำคัญมากใช่ไหมคะเรื่องเงินเนี่ยเวลาเราเบิกจ่ายในเรื่องของงบประมาณซึ่งเราได้มาจากงบประมาณแผ่นดินเราก็
ครับ
<laughs> เราก็จะต้องมาแบบว่าทำให้มันโปร่งใส
ครับ
รายงานการใช้เงินในทุกๆขั้นตอนนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการพรบจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
ครับ
แล้วก็ดำเนินการตามพรบจัดซื้อจัดจ้างอีกอีกประเด็นหนึ่งค่ะคือตอนนี้เรามี
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรการกำหนดอัตราค่าบริการ
อืม
เวลาหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาใช้บริการใน NBT สุราษฎร์ธานีหรือว่า NBT ภาคใต้ของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการจัดทำสัญญา ลงนามในสัญญากันชัดเจนนะคะตามระเบียบอัตราการให้บริการในการเผยแพร่
อืม
วิทยุและก็โทรทัศน์ค่ะ
ครับ
อืม
อืมอันนี้คือผลงาน
ค่ะเบื้องต้นก็ประมาณนั้นผล
ครับ
เออ
งานที่ส่งไปค่ะ
อืม
เราอาจจะเคยเห็นข่าวว่ามีการเรียกรับเวลาไปออกสื่ออันนี้ของเราก็ออกมายืนยัน
อืม
ยืนยันค่ะเราก็พยายามทำให้โปร่งใสอ
นะครับ <laughs>
ย่างธนาคารเพื่อเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็มีการ
อ่าเช่าเวลา
จ้างเรา ใช้เวลาเราไปทำข่าวมีการลงนามกันชัดเจน
อื ม
ผมผมผมเสริมเรื่องผล
ค่ะอันนี้
ครับ
งาน
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงของ NBT สาวภาคใต้สุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับก็จะนอกจากจากผลงานในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วเนี่ยยังมีผลงานในเรื่องของการเป็นสื่อเป็นคือเป็นสื่อกลางในการที่จะรับข้อมูล
ครับ
การแจ้งข้อมูลปัญหาความเดือดร้อน
อืมอันนี้ข้อที่สอง
ค่ะ
เรื่องร้องเรียนต่างๆ แล้วก็ส่งต่อไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานป
ใช่
อืม
ปชแล้วก็สำนักงานปปทด้วยครับ
อืม
อันนี้ถืออยู่ในส่วน
ได้ค่ะ
อ่า
เฝ้าระวัง
ใช่ครับ
เฝ้าระวังค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้เหมือน NBT ได้รับรางวัลในปีที่แล้วนี่ปีนี้เราสามารถเข้าร่วมอีกได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับหน่วยงานเครือข่ายทุกองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าภาคประชาชนที่เคยได้รับรางวัลไปแล้วสามารถส่งผลงานเข้ารับการเลือกได้อีกแต่ว่าต้องไม่ใช่ผลงานเดิม
ค่ะ อืม อืม อ๋
อ่าเป็นผลงาน
อืม
อ
ใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากที่รับรางวัลไปแล้ว
ค่ะ
อ่าค่ะ
ครับ อยากให้ท่านอ่าผอธรรมนูญได้ลงละเอียดนิดนึงว่าการรับสมัครในรางวัลปีหกเก้าเนี่ยครับอ่าเป็นไงบ้างแล้วก็มีกี่ประเภทอะไรยังไงครับ
ค่ะ
ครับสำหรับรางวัลเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ
ครับ
ก็หลักการสำคัญก็คือเครือข่ายที่จะสมัครได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคือเรามองถึงเรื่องเครือข่ายภาคประชาสังคมทั้งเครือข่ายภาครัฐเครือข่ายภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนคำว่าเครือข่ายคือการรวมตัวกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในการเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้จะเป็น
อืม ขึ้นไป อ๋อ
ค่ะ
ชมชมรมเป็นองค์กรเป็นหน่วยงานอันนี้เข้ามาได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวผลงานที่จะเอามาสมัครคัดเลือกเนี่ยก็ต้องเน้นย้ำว่า
อืม
เป็นผลงานย้อนหลังไม่เกินสองปี
อืม
นับตั้งแต่วันปิดรับสมัครปีนี้เนี่ยจะปิดรับเราเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม
อืม ครับ
ค่ะ
ปีหกเก้าจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเก้า
อ๋อ
ก็เท่ากับว่าผลงานย้อนลงไปพูดง่ายตั้งแต่ประมาณวันที่หนึ่งมกราคมหนึ่งมิถุนายนปีหกเจ็ดจนถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีหกเก้าก็เอามามาสมัครรับรางวัลได้แต่ถ้าเป็นเครือข่ายเก่าก็ต้องไม่ไม่นำผลงานเดิมที่เคยพิจารณาไป
พฤษภาคม ไม่ซ้ำ
อืม
แล้วมามามอบรางวัลนะครับทีนี้
อืม ค่ะ
รางวัลเนี่ยเน้นย้ำว่าเป็นรางวัลระดับประเทศแล้วก็การกำหนดเกณฑ์ตัวชี้วัดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแข่งขันกับตัวเองคือไม่ได้แข่งขันกับใครมีการกำหนดเป็นตัวชี้วัดอยู่ห้าตัวชี้วัดนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ปีนี้เนี่ยมีความพิเศษด้วยคือเรามีการแยกระหว่างเป็นเครือข่ายภาครัฐกับเครือข่ายภาคเอกชนหรือภาคประชาชนให้มีหลักเกณฑ์ที่โดยรวมเนี่ยจะจะมีสาระสำคัญที่ที่
ค่ะ
อืม
ใกล้เคียงกันแต่สัดส่วนคะแนนก็จะมีการแบ่งพูดง่ายๆว่าเราเราจะเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้มีโอกาสเข้ามาขับเคลื่อนงานมากยิ่งขึ้นก็อาจจะมีคะแนนที่ที่มีประโยชน์สำหรับภาคประชาชนนิดหน่อยแต่ภาครัฐเนี่ยเราก็มองว่าเป็นหน่วยงานที่มีทั้งงบประมาณมีอัตรากำลังแล้วก็มีอำนาจหน้าที่ก็อาจจะ
อืม
อืม
มีในส่วนของของเกณฑ์บางอย่างที่เข้มข้นกว่าภาคภาคประชาชนนะครับทีนี้
อืม
อืม
เกณฑ์เนี่ยมีอยู่ห้าตัวชี้วัดนะ
ค่ะ
ตัวชี้วัดที่หนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของการนำเอาหลักธรรมาภิบาล
ครับ หลักธรรมาภิบาล
มาใช้ในการบริหารงานเครือข่ายถ้าเป็นภาครัฐเราเน้นทั้งหกหลักเลยทั้งเรื่องของหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใส
ธรรม อืม
หลักความรับผิดชอบ หลักการมีส่วนร่วมแล้วก็หลักความคุ้มค่า แต่ถ้าเป็นมิติของภาคประชาชนเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของหลักคุณธรรม
ประชาชน
ครับ
หลักการมีส่วนร่วมแล้วก็หลักความรับผิดชอบืนะครับ
อ มค่ะ
ครับ
ตัวชี้วัดที่สองครับก็จะมองเรื่องถึงกรณีเครือข่ายเนี่ยต้องสมัครใจในการที่จะจัดกิจกรรม
อืม
หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตโดยการริเริ่มจากตัวเครือข่ายเองนะครับอันนี้ก็มองถึงเรื่องจัดกิจกรรมเอง
อืม
หรือว่าไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานที่เขาไม่ได้มีการเชิญเป็นการเฉพาะเจาะจงนะครับตัวชี้วัดที่สองนะครับตัว
อืมครับ
ค่ะ
ชี้วัดที่สามเนี่ยก็จะมองถึงเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้
ครับ อืม
ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตการจะทำสื่อเห็นไหมสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆรวมถึงทำอาจจะเป็นสื่อเป็นชิ้นงาน
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อในเรื่องของอาจจะเป็นในเป็นอินโฟกราฟิกเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ได้ทั้งหมดเลยแต่เน้นในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้การขยายเครือข่ายต่างๆนะครับ
อืม อืม ครับ
ส่วนตัวชี้วัดที่สี่ครับก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการที่หน่วยงานเนี่ยหรือว่าองค์กรเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมีความเข้มข้นขึ้นเช่นปปทเชิญมาร่วมกิจกรรมปปชเชิญมาร่วมกิจกรรมหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้เชิญมาร่วมกิจกรรมมีหนังสือเชิญมาหรือเข้าไปร่วมกิจกรรมที่มีใบประกาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเอามานับเป็นกิจกรรมหรือบางทีเนี่ยทางปปทเองหรือว่าปปชเรามีกิจกรรมในเรื่องของการเฝ้าระวังก็เชิญเครือข่ายเข้าไปร่วมอันนี้ก็นำมาเป็นผลงาน
ได้ อืม อืม
อืมค่ะ
ได้ แล้วก็ยังยังได้มีประโยชน์สำหรับหน่วยงานที่หรือว่าองค์กรเครือข่ายที่มีรางวัลการันตีมาแล้วอย่างอย่าง
อื ม
NBT เนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ยก็จะมีแต้มต่อด้วยก็คือหน่วยงานไหนองค์กรไหนเนี่ย
อืมอืม ทำต่อ
ที่มีรางวัลเนี่ยก็จะมีคะแนนบวกให้ด้วยนะครับ
บวกอ่าโอเค
ส่วนตัวชี้วัดที่ห้านี่สำคัญนะตัวตัดอยู่ที่นี่เลยนะครับก็คือมุ่งเน้นในเรื่องของการเฝ้าระวังการทุจริตนะครับก็แน่นอนหน่วยงานหรือว่าองค์กรเนี่ยต้องมีช่องทาง
ก็ระวัง อืม
ที่จะรับเรื่องรับแจ้งข้อมูลทีนี้ข้อมูลเนี่ยนะครับที่มุ่งเน้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการทุจริตอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ยังเป็นข้อมูลในเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบการ ที่หน่วยงานภาครัฐได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้หน่วยงานเขาได้นำไปสู่การที่จะปรับปรุงแก้ไขต่างๆนะครับในมิติของภาคประชาชนเนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับนอกจากมีช่องทางแล้วก็ยังต้องมีการส่งเสียงส่งเรื่องนะครับต่างๆมาให้กับหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปปชปปทถ้าเป็นภาคประชาชนเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการ
อืม อืม
ของการส่งเสียงอย่างเดียวก็คือรับเรื่องมาส่งต่อได้
อืม
ค่ะ
เลยแต่ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการของการที่จะต้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรือว่าการจัดการเรื่องร้องเรียนด้วยนะครับก็ถ้ามีการรับเรื่องมาอย่างเดียวก็อาจจะมุ่งเน้นไปเรื่องพอส่งเรื่องไปให้หน่วยงานแล้วก็อาจจะต้องติดตามผลของการแก้ไขปัญหาต่างๆมี
ครับ อืม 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 ครับ
อืม
การรายงานผลอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดทั้งห้าตัวชี้วัดโดยเกณฑ์สำคัญเลยนะครับ
อืม ครับ
ถ้าได้คะแนนเนี่ยอย่างเน้นย้ำว่าเราแข่งกับตัวเอง
อืม
ถ้าได้คะแนนแปดสิบคะแนนขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับการพิจารณาในระดับดีเยี่ยมอ่าก็
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จะได้รับโล่รางวัลนะครับถ้า เจ็ด สิบถึงเจ็ดสิบเก้า คะแนนก็จะได้รับการพิจารณาในระดับดีเด่นนะครับถ้า หกสิบถึงหกสิบเก้า
อืม
คะแนนก็จะได้รับการพิจารณาในระดับ ดีแล้วก็ถ้า ห้าสิบห้า คะแนนถึงถึง ห้าสิบเก้า คะแนนก็จะได้รับการพิจารณาในระดับมาตรฐานซึ่งทุกระดับเลยก็จะได้รับโล่รางวัลนะครับถ้าเป็นระดับดีเยี่ยมถึงระดับดีเนี่ยก็จะได้รับโล่รางวัลนะครับก็จะไปจัดมอบนะครับพิธีที่ที่ทางปปท.ส่วนกลางนะครับส่วนในระดับมาตรฐานก็ได้รับเป็นเป็นประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรตินะครับโดยในมิติเนี่ยเราก็จะไปรับรางวัลกันที่ส่วนกลางด้วยแล้วก็เราอยากให้เกิดการประชาสัมพันธ์ระดับจังหวัดก็จะได้มาให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้การมอบรางวัลให้กับ
อืม
อืม
เครือข่าย
อืม
ในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์นะครับสำหรับการคัดเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะท่านผอคะ
อืม
ครับ
คือเหมือนที่บอกว่าเราแข่งกับตัวเองนั่นหมายความว่าจะมีเอ่อหน่วยงานหรือว่าจะเป็นกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยสมัครเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้เราไม่จำกัดใช่ไหมคะ
ไม่จำกัดเลยนะครับเราเราดูที่ว่าที่ว่าถ้าท่านมีผลงาน
อื ม อืม
ตรงตามตัวชี้วัดท่านสมัครมาได้เลยอ่าครับ
อ่าจนถึง ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ค่ะ
ครับ อ่ะไปที่ผ
ครับ
คราวนี้ผอ.
อนภัสกันบ้างในส่วนของหน่วยงานที่เคยรับรางวัลบ้างครับ
ณภัทรนะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างครับกว่าจะทำได้รางวัลเนี่ยมันขั้นตอนยุ่งยากไหมครับเอง
จริงๆ โดยบทบาทของกรมประชาสัมพันธ์เองเนี่ยเราก็มีบทบาทในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพื่อ
อืม
เอ่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเอง
อืม
แล้วก็มีส่วนในการเป็นสื่อในการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราเราก็ดำเนินการโดยภายใต้แนวทางนี้มาตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าเรามาได้หลักเกณฑ์จากปปทว่า
อื
ครับ
เออสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นมันไปเข้าไปเข้ากับในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการ
ม คือ
การเฝ้าระวังการทุจริต
คือพอจะบอกเราปกติเราทำอยู่แล้วแหละ
เราทำอยู่
ทำอยู่
ครับ
อ่า
แล้วเรา
แล้ว
ถึงไม่ประกวดเราก็ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว ใช่
ครับ
ครับ
เรามีการเชิญไม่ว่าจะเป็นปปช ปปทเอง หรือว่าหน่วยงานภาคภาครัฐอะไรต่างๆนะคะมาออกรายการเพื่อที่จะเผยแพร่
อืม
ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการทุจริตอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืม
ครับ
รวมไปถึงการผลิตเนี่ยสื่ออย่างที่เห็นเรื่องของสปอร์ตนะคะเรื่องของรายการโทรทัศน์นะคะ
ค่ะ
เรามีการทำอย่างต่อเนื่อง แต่ทีเนี้ยพอเรามาได้แนวทางว่าเออเราทำแล้วเนี่ย
อืม
เราควรจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับองค์กร แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ของเราเองนะ
ครับ
อืม
คะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่า เราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในเรื่องของการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตค่ะ
อืม
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าปีที่แล้วเราก็ช่วย
ค่ะ
อืม
กันผลักดันพอสมควรก็มีน้องทีมงานไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
หัวหน้าฝ่ายรายการของเราเองนะคะน้องกวินนะคะช่วยในการ
อืมอืมอืม กวิน
ค่ะ
รวบรวมข้อมูลอยู่แล้วก็ได้ท่านผอผอปุ้มนะคะช่วยในการ
อืม
ดูว่า
อืม
ส่วนไหนที่เรายังขาดส่วนไหนที่เรายังต้องเติม
อืม อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเรามีในช่องทางของตัวชี้วัดที่ห้าค่ะในในเรื่องของการที่ที่เป็นช่องทางในการ
ครับ เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังในการแจ้งข้อมูลข่าวสาร
ครับครับ
ก็มีพี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามา ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาแจ้งเข้ามาเนี่ยถูกต้องไหมเราก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อืม
ตรวจสอบแล้วก็สอดส่องนะ
อืม
ครับ
สอดส่องเสร็จแล้วก็ แจ้งแจ้งไปแจ้งไปทีนี้แจ้งไปพอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปปทเองรับเรื่องไปเนี่ยก็จะเอาไปเหมือนตรวจสอบต่อแล้ว
ครับ ครับ
อืม
ก็อาจจะไปนำสู่การช่วยเหลือต่างๆในในปีนี้เองเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขาแจ้งเรามาเนี่ย
ครับ
สุดท้ายปลายทางเนี่ยเขาได้รับการแก้ไขไหมใช่ไหมคะ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นเราก็อาจจะเอามาเผยแพร่อีกทีหนึ่ง
อ่
อืม
ครับ
เป็นเหมือนเป็นเคสตัวอย่างให้กับ
า
ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนทราบว่าเออเราไม่ได้นิ่งดูดายนะสิ่งที่
ครับ
ค่ะ
เดือดร้อนหรือสิ่งที่เขาเป็นทุกข์เนี่ย
ครับ
มันได้รับการแก้ไขยังไง
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเหมือนกับว่าให้ทางผอ.ณภัทรได้เชิญชวนหน่อยค่ะคือเหมือนเราได้ประกวดมาในปีที่แล้วใช่ไหมคะบางทีอาจจะมีหน่วยงานภาครัฐเอกชน
ค่ะ
อัน
หรือภาคประชาชนที่เขาทำอยู่เหมือนเราอะค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมอ่ะอันอันนี้ระดับดี
เขาสามารถที่จะเข้าร่วมได้
ระดับดีใช่ค่ะปีปีที่
ครับ ใช่
เออ
แล้วได้ระดับดีมานะคะก็
ครับดีครับ
อืม
ขออนุญาตเชิญชวนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนต่างๆหน่วยราชการเองหรือว่า
ค่ะ
เครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์เองด้วยกันนะคะเรามีการทำงานกันอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องนะคะเราแค่ถ้าเกิดท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยไปสอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือคุณสมบัติที่ทางปปทเนี่ยได้กำหนดนะคะก็รวบรวมนะคะใช้เวลาในการรวบรวมผลงานส่งเข้าไปนะคะอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสร้างความภาคภูมิใจนะคะ
ครับ
ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังเนาะคือรางวัลรางวัลที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นผลพลอยได้แต่ได้ได้ก็ดีนะคะถ้าเกิดได้ระดับดีเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราก็คงทำหน้าที่เป็นสื่ออยู่ที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะคะแล้วก็เราก็ต้องการใช้สื่อเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันในการให้ประชาชนของเราเนี่ยมีการ
ครับ ครับ
มีภูมิคุ้มกันในการร่วมกันป้องกันและก็เฝ้าระวังกันต่อต้านการทุจริตอะค่ะ
ครับ
อืมครับท่านผอครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับก็สำหรับผมเองนะครับก็เน้นย้ำว่า รางวัลเนี่ยเป็นจะเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนงานให้กับเครือข่ายภาคประชาสังคมทุกภาคส่วนเลยนะครับภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าภาคประชาชนที่ท่านเข้ามาขับเคลื่อนงานในเรื่องนี้จะมีพลังแรงใจในการที่จะขับเคลื่อนงานนะครับอย่างที่บอกว่ารางวัลเนี่ยมันเป็นเพียงเป็นจริงๆมันเป็นเพียงอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักแต่มันเป็นสำคัญก็คือการที่ภาคส่วนทุกภาคส่วนในสังคมไทยเนี่ยได้ช่วยกันเข้ามาเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลในการที่จะป้องกันเพื่อจะแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะครับในมิติของสำนักงานปปทก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าภาคประชาชนนะครับแล้วก็ปปทเขตพื้นที่เองเนี่ยก็พร้อมที่จะนะครับที่จะเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าปปทเรามีหน้าที่ในการที่จะต้องให้คำปรึกษาแล้วก็หนุนเสริมจนสามารถที่จะได้ใบสมัครส่งให้ทางคณะกรรมการส่วนกลางเป็นผู้ที่จะพิจารณานะครับก็เน้นย้ำว่าส่งข้อมูลใบสมัครนะครับเข้ามาที่ปปทภายในวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้าพฤษภาคมปี
อืม
สองห้าหกเก้า เรายึดประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญนะครับแล้วก็แต่ในในระหว่างนี้ถ้ามีหน่วยงานใดสนใจก็สามารถติดต่อโดยตรงเข้ามาที่ปปทผมขออนุญาตให้เบอร์มือถือไว้ในรายการด้วย
ครับ
ได้เลยค่ะ
เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่งสี่
ครับ
หนึ่ง สี่ สาม แปด เจ็ด สอง นะครับ
อืม
ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม แปด เจ็ด สอง ถ้าติดขัดอะไรประสานมาที่กลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐสำนักงานปปทเขตแปดได้เลยนะครับ
ครับ วันนี้แหลงข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านดรธรรมนูญคงรัตน์ครับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกัน
ค่ะ
การทุจริตในภาครัฐปปทเขตแปดครับแล้วก็ท่านผอณภัสสุวรรณโนครับผอ NBT สุราษฎร์ธานีครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการแหลงข่าวชาวใต้แมทลงแล้วค่ะเราซี่คนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคใต้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ